สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกเขียนคำพื้นฐานภาษาไทย ชุดที่ 11 กันนะคะ เด็กๆ จะมีเวลาฟังคำศัพท์ แล้วก็ฝึกเขียนคำละ 10 วินาที จากนั้นเราจึงค่อยไปฟังเฉลยแล้วก็ฝึกอ่านกันนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ โอเค เราไปฝึกกันเลยจ้า ฟังแล้วเขียนคำที่หนึ่ง ลำไย เฉลย ลำไย อ่านว่า ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ฟังแล้วเขียนคำที่สอง ลิง เฉลย ลิง อ่านว่า ลออิงอ ลิง ฟังแล้วเขียนคำที่สาม เสือ เฉลย เสือ อ่านว่า สอ เอือ เสือ ฟังแล้วเขียนคำที่สี่ ถุง เฉลย ถุง อ่านว่า ถอ อุ งอ ถุง ฟังแล้วเขียนคำที่ห้า เลี้ยง เฉลย เลี้ยง อ่านว่า ลอ เอีย งอ เลียง ไม้โท เลี้ยง ฟังแล้วเขียนคำที่หก ข้าว เฉลย ข้าว อ่านว่า ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว ฟังแล้วเขียนคำที่เจ็ด เรือ เฉลย เรือ อ่านว่า รอ เอือ เรือ ฟังแล้วเขียนคำที่8 ปาก เฉลย ปาก อ่านว่า ปอ อากอ ปาก ฟังแล้วเขียนคำที่9 ถั่ว เฉลย ถั่ว อ่านว่า ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่ว ฟังแล้วเขียนคำที่10 วัว เฉลย วัว อ่านว่า วอ อัว วัว